สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเสนอขายบ้านสวนริมคลองนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เนื้อที่ตามโฉนด 4 ไร่ ราคาขายอยู่ที่ 7,200,000 บาทถ้วน ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดคลอง กว้างติดถนนลาดยาง 50 เมตร ด้านหลังติดคลองกว้าง 50 เมตร ความลึก 120 เมตร เป็นบ้าน2ชั้น สไตล์ลอฟท์นะคะ มี1ห้องนอน 1ห้องน้ำ ด้านบนมี1ห้องโถง และมีระเบียงโดยรอบ ไว้เป็นจุดชมวิวนะคะ ในพื้นที่มีบ่อน้ำ1ลูก เลี้ยงปลาไว้หลายชนิด มีพวกปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลานิล ปลาบึก แล้วปลูกต้นไม้ไว้ก็มีพวกต้นไผ่ ต้นกล้วย แล้วก็ผลไม้ พื้นที่ถมสูงนะคะ ถมสูงกว่าถนนประมาณ 50 เซนติเมตร น้ำไม่ท่วม ส่วนคลองเป็นคลองน้ำใสอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาหลายชนิดค่ะ คลองธรรมชาตินะคะ ตรงนี้เหมาะทำร้านอาหารนะคะ ทำร้านอาหาร ทำรีสอร์ท เป็นบ้านพักอาศัย เพราะว่าอยู่ใกล้เมือง ห่างเมืองแค่ 12 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธร โรบินสันฉะเชิงเทรา แมคโครฉะเชิงเทรานะคะ ประมาณ 12 กิโลเมตร จากกรุงเทพ 80 กิโลเมตรนะคะ จากสนามบินสุวรรณภูมิ 53 กิโลเมตร จากห้างแฟชั่นไอแลนด์ 63 กิโลเมตร ใช้เส้นสุวินทวงศ์นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีถนนเลี่ยงเมืองตัดใหม่ ห่างจากพื้นที่ไม่ถึง 1 กิโลเมตรนะคะ การเดินทางก็จะสะดวกขึ้น รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ใต้คลิปนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ โทรนะคะ 0910096124 สาค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ